สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอคู่มือการใช้งาน HINO CONNECT เริ่มต้นกันที่เว็บไซต์ เข้าไปที่เว็บไซต์ hino connect onelink iot com แล้วกรอก username password ที่ท่านได้รับจากเจ้าหน้าที่ HINO CONNECT เราไปเริ่มต้นกันที่หน้าการติดตามรถปัจจุบัน หนึ่ง คลิกไปที่เมนู ภาพรวมข้อมูลล่าสุด สอง ดับเบิลคลิกรถที่ต้องการติดตามข้อมูล สาม เลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างเพื่อดูข้อมูลของรถคันที่เลือกแบบเรียลไทม์ทุกๆ สิบห้า วินาที สี่ คลิกที่ลูกศรด้านขวาเพื่อดูข้อมูลในด้านอื่นๆมากขึ้น การดูภาพรวมการขับขี่ทั้งเดือน หนึ่ง คลิกไปที่เมนูภาพรวม สอง โดยข้อมูลที่แสดงจะอ้างอิงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันปัจจุบันของเดือนนั้นๆ หรือสามารถเลือกวันหรือช่วงเวลาที่ต้องการทราบข้อมูล สาม กดตกลง หลังจากนั้นข้อมูลจะปรากฏขึ้นบนกราฟและกล่องข้อความต่างๆ สี่ ผู้ใช้สามารถเลือกวันที่กราฟเพื่อดูข้อมูลประวัติการใช้รถได้ที่กล่องด้านขวา โดยหลังจากที่คลิกเลือกวันในกราฟแท่งแล้ว ให้เลื่อนลงมาด้านล่างกล่องข้อมูลจะอยู่ด้านขวา การดูเส้นทางการขับขี่ย้อนหลัง หนึ่ง คลิกไปที่เมนูข้อมูลย้อนหลัง สอง เลือกวันหรือช่วงเวลาและข้อมูลรถที่ต้องการทราบข้อมูลย้อนหลัง สาม กดค้นหา สี่ ข้อมูลภาพรวมจะปรากฏขึ้นบนกราฟและยังสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อดูกราฟอื่นๆได้ ห้า ผู้ใช้คลิกที่กราฟในส่วนต่างๆ เพื่อเจาะจงดูเหตุการณ์ตามช่วงเวลาบนแผนที่ได้ หก ผู้ใช้สามารถกดปุ่ม Play แล้วเพิ่มสปีดความเร็วในการดูเส้นทางที่รถใช้วิ่งย้อนหลังบนหน้าแผนที่ได้ การตรวจสอบระยะทางวิ่ง ผู้ใช้สามารถเลือกดูได้จาก สอง เมนู โดยหากต้องการตรวจสอบระยะทางวิ่งเลข โอ ดี โอ โดยการดูรถคันเดียวให้ไปที่เมนู ภาพรวมล่าสุด ข้อมูลจะอยู่ในกล่อง ข้อมูลรถ หากต้องการตรวจสอบระยะทางวิ่งเลข โอ ดี โอ โดยอยู่ที่รถหลายคัน ให้ไปที่เมนู รถของฉัน ข้อมูลจะอยู่ในตาราง ข้อมูลด้านล่าง การใช้ Google Map และการใช้ Google Street View หนึ่ง ผู้ใช้สามารถเลือกแผนที่ได้หลายแบบ สอง ผู้ใช้สามารถดูแผนที่แบบ Street View ได้โดยการคลิกที่รูปตุ๊กตาสีเหลือง และลากตุ๊กตาสีเหลืองมาวางบริเวณแผนที่ที่ต้องการดู โดยพื้นที่เส้นถนนที่จะสามารถโยนไปวางได้ ต้องปรากฏบนเส้นแถบสีฟ้าเท่านั้น เพราะเป็นทางที่ Google ได้มีการสำรวจภาพไว้เรียบร้อยแล้ว การตรวจสอบอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผู้ใช้สามารถเลือกดูได้จาก สอง เมนูดังนี้ จากเมนูภาพรวม จากเมนูรถของฉัน การดึงข้อมูลออกเพื่อทำรายงาน Excel พี ดี เอฟ ผู้ใช้สามารถดึงข้อมูลออกมาเพื่อทำรายงานได้จาก ดึงข้อมูลไฟล์ Excel ผู้ใช้สามารถดึงข้อมูลออกมาเพื่อทำรายงานในรูปแบบของไฟล์ Excel ได้ โดยกดที่สัญลักษณ์นี้ดังตัวอย่างด้านล่าง ดึงข้อมูลไฟล์ พี ดี เอฟ ผู้ใช้สามารถดึงข้อมูลออกมาเพื่อทำรายงานในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ โดยกดสัญลักษณ์ Export พี ดี เอฟ ดังตัวอย่างด้านล่าง การดูข้อมูลรถและคนขับอย่างละเอียด การดูข้อมูลรถ My Vehicle หนึ่ง คลิกที่เมนู รถของฉัน สอง คลิกเลือกช่วงเวลา กลุ่มรถที่ต้องการทราบข้อมูล สาม ผู้ใช้สามารถเลื่อนดูข้อมูลในตารางซ้ายขวาได้ โดยเลื่อนไปที่ซ้ายขวา สี่ ผู้ใช้สามารถเลือกหัวข้อในตารางที่ต้องการทราบข้อมูลความถี่ แล้วลากไปด้านบนตาราง ตรงคำว่า ลากหัวข้อที่ต้องการมาวางที่นี่ เพื่อนับความถี่ การดูข้อมูลคนขับ My Driver หนึ่ง คลิกที่เมนู คนขับของฉัน สอง คลิกเลือกช่วงเวลาที่ต้องการทราบข้อมูล สาม ผู้ใช้สามารถเลื่อนดูข้อมูลในตารางซ้ายขวา โดยเลื่อนซ้ายขวา สี่ ผู้ใช้สามารถเลือกหัวข้อในตารางที่ต้องการทราบข้อมูลความถี่ แล้วลากไปตรงบนตาราง ตรงคำว่า ลากหัวข้อที่ต้องการมาวางที่นี่ เพื่อนับความถี่ รายงานวิเคราะห์พฤติกรรมแบบ เอ ไอ และการแนะนำการขับขี่ที่ถูกต้อง หนึ่ง คลิกที่เมนู รายงาน รายงานวิเคราะห์ สอง เลือกช่วงเวลาและกลุ่มรถที่ต้องการทราบข้อมูล สาม คลิกเลือกคนขับที่ต้องการดูข้อมูล สี่ คลิกปุ่มรายงานคนขับ หรือรายงานรถในฟลีทเพื่อเรียกรายงาน ห้า สามารถ Export ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้โดยคลิกที่ปุ่ม Export พี ดี เอฟ รายงานทั่วไป หนึ่ง คลิกที่เมนู รายงาน รายงานทั่วไป สอง เลือกช่วงเวลา ประเภทรายงาน กลุ่มรถที่ต้องการทราบข้อมูล สาม คลิกเลือกรายการที่ต้องการ สี่ คลิกที่ปุ่มสร้างรายงาน ห้า รายงานจะแสดงบนตาราง สามารถเลือกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ การสร้างพื้นที่จุดสนใจหรือสถานี หนึ่ง คลิกที่เมนูตั้งค่า สถานี Geofence สอง คลิกที่ปุ่ม เพิ่ม สาม กรอกข้อมูลในส่วนต่างๆ เพื่อสร้างสถานที่สำคัญ การตั้งค่า ผู้ใช้สามารถเลือกการตั้งค่าเพื่อตั้งค่าข้อมูลของบัญชีตนเองได้ เรามาดูกันที่แอปพลิเคชัน HINO Connect สำหรับผู้ดูแลฟลีตประกอบไปด้วย สี่ เมนูหลัก คือ หนึ่ง ภาพรวม สอง ภาพรวมข้อมูลล่าสุด สาม คนขับของฉัน สี่ รถของฉัน ภาพรวม เมนูภาพรวมใช้สำหรับดูสรุปภาพรวมของรถในด้านต่างๆ โดยแบ่งหน้าตามแต่ละหัวข้อ ดังนี้ ปัดเลื่อน ซ้าย ขวา เพื่อดูข้อมูลอื่นๆได้ รถของฉัน เมนูรถของฉัน ในเมนูนี้จะแสดงข้อมูลการใช้ประโยชน์รถ โดยผู้ใช้สามารถเลือกช่วงเวลาของการแสดงข้อมูลได้ แสดงมากที่สุด เจ็ด วัน การขับขี่แบบปลอดภัย เมนูการขับขี่แบบปลอดภัย ในเมนูนี้จะแสดงข้อมูลคะแนนของการขับขี่แบบปลอดภัย โดยข้อมูลจะแสดงตามกราฟในวันที่ผู้ใช้เลือกดู การขับขี่แบบประหยัด เมนูการขับขี่แบบประหยัด ในเมนูนี้จะแสดงข้อมูลคะแนนของการขับขี่แบบประหยัด โดยข้อมูลจะแสดงตามกราฟในวันที่ผู้ใช้เลือกดู อัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ย เมนูอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ย ผู้ใช้สามารถเลือกดูอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยของวันที่เลือกได้จากเมนูนี้ จอดไม่ดับเครื่องรวม เมนูจอดไม่ดับเครื่องรวม ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลการจอดไม่ดับเครื่องของวันที่เลือกได้จากเมนูนี้ ความเร็วเกินกำหนด เมนูความเร็วเกินกำหนด ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลความเร็วเกินกำหนด ผิดกฎหมายขนส่ง และพฤติกรรมการขับขี่ของวันที่เลือกได้จากเมนูนี้ ภาพรวมข้อมูลล่าสุด เมนูภาพรวมข้อมูลล่าสุดใช้สำหรับดูข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ โดยแบ่งหน้าตามแต่ละหัวข้อ ดังนี้ สถานะล่าสุด เมนูสถานะล่าสุด ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลรถในฟีดของท่านในช่วงเวลาล่าสุดได้จากเมนูนี้ โดยข้อมูลจะประกอบไปด้วย สี่ สถานะหลัก คือ หนึ่ง วิ่ง สอง ดับเครื่อง สาม จอดไม่ดับเครื่อง สี่ ความเร็วเกิน และยังแสดงจำนวนรถทั้งหมดที่อยู่ในฟลีต โดยดูได้จากข้อมูลในกราฟวงกลม คนขับ เมนูคนขับ ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลสถานะการรูดใบขับขี่ของคนขับในฟีดของท่านได้จากเมนูนี้ โดยเมนูในหน้านี้จะแบ่งสถานะของคนขับออกเป็น สาม สถานะด้วยกัน คือ หนึ่ง รูดบัตร สอง ใบขับขี่ผิดประเภท สาม ไม่รูดบัตร และยังแสดงจำนวนคนขับทั้งหมดที่อยู่ในฟลีต โดยดูได้จากข้อมูลในกราฟวงกลม เหตุการณ์ เมนูเหตุการณ์ ผู้ใช้สามารถดูพฤติกรรมการขับขี่ในเหตุการณ์ล่าสุดของรถในฟีดของท่านได้จากเมนูนี้ พฤติกรรมการขับขี่ เมนูพฤติกรรมการขับขี่ ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลพฤติกรรมการขับขี่ของคนในฟลีตของท่านได้จากเมนูนี้ โดยเมื่อมีการกระทำดังหัวข้อที่แสดง ก็จะมีการแสดงข้อมูลขึ้นเป็นจำนวนครั้งที่ทำและตัวอักษรจะเปลี่ยนเป็นสีแดง คนขับรถของฉัน เมนูคนขับของฉัน เป็นเมนูที่แสดงข้อมูลคนขับรถทั้งหมดในฟลีตของท่านแบบรายบุคคล ผู้ใช้สามารถกดปุ่มนี้เพื่อจัดอันดับคะแนนของคนขับได้ ผู้ใช้สามารถค้นหาชื่อคนขับได้ คะแนนของคนขับ ข้อมูลคนขับ ผู้ใช้สามารถกดเลือกดูข้อมูลของคนขับรถในฟลีตของท่านแบบรายบุคคลได้ โดยกดเลือกที่ชื่อคนขับ หลังจากนั้นหน้าจอจะแสดงหน้าจอข้อมูลของคนขับที่ท่านเลือก โดยสามารถกดดูกราฟ การขับขี่ใน สอง มุมมอง คือ หนึ่ง การขับขี่แบบประหยัด สอง การขับขี่แบบปลอดภัย รถของฉัน เมนูรถของฉัน ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลและสถานะรถล่าสุด แบบรายคันได้ที่เมนูนี้ โดยผู้ใช้สามารถเลือกดูข้อมูลรถที่ท่านต้องการดูมากขึ้นได้ หลังจากนั้นจะแสดงหน้าต่างรถแบบรายคัน และไปที่จุดบนแผนที่ที่รถอยู่ การตั้งค่า ผู้ใช้สามารถกดตั้งค่าข้อมูลโปรไฟล์ของท่านได้ที่เมนู การตั้งค่า และทั้งหมดนี้คือคู่มือการใช้งานระบบ HINO CONNECT ครับ